กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จีโน่กับเจด้ามีขนมมาใหม่อีกแล้ว แต่ เรายังไม่บอกก่อน ให้ทุกคน กดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้จีโน่กับเจด้าหน่อยนะครับ
Okay.
จีโน่กับเจด้า พร้อมจะบอกทุกคนแล้วยังว่าเราได้ขนมอะไรมา 1 2 3 นี่ไง
ขนมลากอนบอล
นี่ไงครับ
ขนมลากอนบอลครับ
มันคือขนมโอเดงย่า
โดเอ็นย่าคือ
นี่ มันเป็น
แล้วก็ดูนี่นะคะ
อะไรครับ โดเอ็นย่าคือ
โอเดงย่าก็คือขนมที่เป็นรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนี่ไงครับ
เหรอครับนายขอดู
แล้วก็ แถมของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ
ลากอนบอลตัวที่มันเป็นรูปแบบนี้มันคือตัวหายากนะครับ
การ์ด ใช่ครับ เราต้องมาลุ้นกันว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหม ในกล่องหนึ่งเขาจะให้มา12ซองครับนี่ไงบรรจุ12ซอง เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใน12ซองนี้เราจะได้การ์ดซ้ำหรือเปล่า เราจะได้การ์ดอะไรบ้างเรามาลุ้นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราก็
ทุกคนดูท่าตลกกันนะครับ
ท่าอะไรนะ พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับ
ขี้เกียจ
เรามาเปิดกันดูเลยดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นยังไงดีไหมครับ
ทุกคนดูหน้านี้นะครับ
แล้วได้เก็บ
ทุกคนดูหน้านี้ทุกคนูดูหน้าในดูหน้าโลกก่อนนะครับทุกคน
เปิดด ไหนดูซิหน้าตาแบบไหน
ยีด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  ยีด
โอเคมาเรามาดูกันดีกว่า เราจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้12ซองครับ
แล้วก็มีข้างหลังเลยนะคะ
มันเป็นขนม โอโตริ
ข้างหลังนี้
กับ
การ์ด
โอเดนย่า
โอเดนย่าโอโตริกับโอเดนย่า
ใช่มันเป็นรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนี่นะครับแล้วข้างหลังก็จะมี
ภาพอย่างนี้มันคือญาตินะคะ กูจ้างสา
การ์ดแบบนี้ให้เด็กๆสะสมด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่า12ซองเราจะได้การ์ดกี่ใบดีไหมครับ
ดีครับ
โอเค
เราจะได้การ์ด12 ใบ
โอเคเรามาดูกันเลยดีกว่า ทุกคนครับตอนนี้เราแกะการ์ดออกจากขนมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าไหม ว่าเราได้การ์ดอะไรกันบ้างดีไหมครับ
นี่ค่ะเก็บกาวออกมาด้วย
จีโน่ เจ้าอันไหนก่อนครับหยิบมาหนึ่งใบ
อันที่หนึ่งกันเลยครับ
โอเคครับซองแรกอาเจด้าซองไหนคะ เรามาดูของเจด้ากับจีโน่
อันที่สองค่ะ
โอเคเรามาแกะดู ว่าจะได้อะไรบ้าง แกะดูสิ
มาครับทุกคน รอลุ้นเลยครับ
เราแกะครบทุกซองก่อนครับ
ได้ครับ
เรามานับดูก่อนว่าครบ24ใบไหมเพราะว่าซองหนึ่งมันมี2ใบใช่ไหมครับ
ครับ
เรามานับ1 2 3เดี๋ยวป๊าป๊านับทีละอัน
2 3 4
เดี๋ยวป๊าป๊านับให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24ใบนี่ไงครับทุกคนเราได้มาแล้ว24ใบ เราได้ซ้ำกันกี่ใบครับ2ใบใช่ไหม
ครับ
ก็คือเบอร์122แล้วก็ Dragonball 5ดาวใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค เราได้เบอร์อะไรบ้างจิโน่ มาดูสิ เบอร์1เบอร์3เบอร์6เบอร์7เบอร์10แล้วก็ เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์11นี่เบอร์11ก็เบอร์19เบอร์44นี่เบอร์อะไรครับ เบอร์46เบอร์59เบอร์67 99 120 122 2ใบ132 138แล้วก็144 150แล้วก็ Dragonball 1ดวง3ดวง5ดวง2ใบแล้วก็6ดวง
อันนี้กี่ดวงครับ
เป็นไง ไหนครับ อันนี้
5 ดวง
5ดาว5ดวงแล้วก็ดาว6ดวงใช่ไหมครับ
ปกติโน
ตอนนี้ป๊าป๊าเพราะว่าตอนแรกป๊าป๊าดูเห็นเป็นแค่150แต่ไม่ใช่ป๊าป๊าดูผิด
ได้ หน่อย
ในนี้มีถึง160แบบเลยแต่อาจจะมีมากกว่านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า อันเนี้ยมันเริ่มที่81เราก็เลยไม่รู้ว่ามันมีกี่แบบ เรามาลองชิมขนมดูไหม
ดีครับ
ขนมลองชิมดูดิว่ามันอร่อยไหม
ค่ะ
เอาเรามาแกะคนละห่อเลย นี่เอาของจิโน่
แกะเองเป็นอยู่นะป๊ากินได้ไหมครับ
ครับป๊าป๊าก็ชิมด้วย ไหนดูซิ ขนมข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทุกคนกินไหมครับ
นี่ไงครับ โหน่ากินมากเลยเป็นเม็ดเล็กๆ นี
ทำไม่ได้แกะเป็น
หน้าตาก็แบบนี้ ไหนลองชิมดูสิ อร่อยมากเลย
คน
นะครับ โอ้โหเม็ดเล็กน่ากินจังเลย รสชาติโอเดนย่าไม่เปลี่ยนเลย เมื่อก่อนป๊าป๊าชอบซื้อมากเลยโอเดนย่าเพราะว่า
มันอร่อย
เขา อร่อยด้วยแล้วก็แถมการ์ดด้วยเมื่อก่อนตอนป๊าป๊าเด็กๆนะก็จะมีสมุดสะสมสติกเกอร์ด้วยพอเราติดสติกเกอร์ครบเต็มเล่มเราก็จะเอาไปแลกของรางวัลได้ด้วย
แล้วก็แถมการ์ดมาด้วย
เราก็จะไปแลกของเล่นได้ แล้วก็มันมีหลังจากนั้นก็จะมีสะสมการ์ด ป๊าป๊าสะสมการ์ดได้เยอะเลยแต่ตอนนี้ก็หายหมดแล้ว ตอนนี้โอเดนย่าเขาก็ทำเป็น การ์ดขึ้นมาใหม่ คล้ายๆกับ ของเมื่อสมัยก่อนเลย ตอนนี้โอเดนย่ากับโอโตริ เขาก็ทำมาให้สะสมเป็นการ์ดกลมๆแบบนี้อีก
โอโตริคืออะไรอะครับ
โอโตริก็คือขนมยี่ห้อนี้ไงครับ ที่จิโน่กินอยู่ไงครับ
แล้วโอเดนย่าคืออะไรอะ
โอเดนย่าก็คือขนม เดี๋ยวป๊าป๊าจะขึ้นรูปให้ดูนะ ขนม รสชาติเดียวกันเลย อร่อยมาก เป็นไงครับขนมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยมาก
โอเคคลิปนี้จีโน่กับเจด้าขอลาไปก่อนฝากทุกคน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับ คลิปนี้จีโน่เจด้าไปก่อนครับบ๊ายบายเราไปกินขนมกันแล้วนะบ๊ายบาย